ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราและเพื่อนๆหลายๆคนเข้ามาติดอยู่ใน IKEA และพวกเราหาทางออกไม่ได้ ก่อนที่จะพบว่าสถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวแปลกๆมากมาย ตอนกลางวันพนักงานจะทำตัวเหมือนปกติ แต่ตอนกลางคืนพนักงานจะไล่ล่าเรา เราติดอยู่ที่นี่มาหลายวันแล้ว และตอนนี้หลายๆอย่างในที่นี่ก็เริ่มเปลี่ยนไป พนักงานเริ่มกลายร่างเป็นตัวประหลาด แถมยังมีเสียงแปลกๆให้เราได้ยินอีกด้วย ครั้งนี้เราจะหาต้นตอของเสียงประหลาดนั้นเจอไหม ไปดูกันเลย
กินด้วย
นี่พวกนายตื่นแต่เช้ามากินข้าวกันเหรอเนี่ยแล้วนี่อาหารเราเหลือน้อยแล้วว่าแต่พี่กิตไปไหนแล้ววะ
เออไปไหนอ่ะไม่ใช่เรากินไปแล้วเหรอ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย พี่กิต
เพื่อน
ตะกี้อยู่ไหน
พี่กิต
พี่กิตขึ้นมาแล้ว
เราได้ยิน เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นน่ะเสียงมันตึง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 อยู่
เฮ้ย
ใครเปิด
คืออะไร
จริงเหรอ
คอนเสิร์ต
เขามีหมอลำเหรอตรงนั้นน่ะ
โอ้มันก็คงเป็นเสียงพนักงาน IKEA ผิวปากละมั้งแต่นี่เนี่ยก็หลายวันแล้วฉันไม่เห็นพนักงาน
อืม
IKEA อีกเลยอะที่ใส่ชุดพนักงานน่ะ
เออ
นี่ทุกคน
เขาไปไหน
ลองซูมดูซิรอบๆบ้านของเราเนี่ยมีหรือเปล่า
เฮ้ยนาย
หรือว่าพวกมันกลัวพวกเราแล้ว
ตามเรามาตรงนี้ดิ
ฮะ
เนี่ยมันมีแสงอะไรแดงๆด้วยใครเขาเอาไฟอะไรมาติดเดี๋ยวตรงเนี้ย
ทำไมหรือ
ไหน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 
เนี่ยข้างในเนี้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตัวอะไรน่ะ
เอาออกมาดิ เฮ้ยมันเหมือนเป็นหุ่นน่ะหุ่นไล่กาเหรอ
มันบวมชึงขนาดนั้นนะ
เออมันเป็นหุ่นเหรอครับ
โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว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 มันขยับได้ด้วยทุกคน
เออ มันไม่น่าใช่หุ่นนะมันน่าจะคือพนักงาน IKEA ที่อ้วน
ใช่เหรอ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาล April Fool Day หรือว่าพนักงาน IKEA อาจจะบวมกว่าปกติ เฮ้ยแล้วมันร้องไห้ด้วยอะฉันได้ยินเสียงของมันกำลังคร่ำครวญอยู่
อะไร นะ อื้อหือ
ร่างกายของฉันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
นายกินเยอะเกินไปอะดิ
เฮ้ย มันไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราหรอกมั้งปลดปล่อยมันออกมาดีกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยน่ารักน่ากอดอย่างกับหุ่นยางมิชลินแน่
บอกว่าอยากกินชาไข่มุก แน่ใจว่าไม่เป็นอันตราย
ลากอด
เฮ้ยพี่มันมีตัวนู้นด้วย
ตัวไหน
อะไรเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรใหญ่ๆเดินมานั่นไงนั่นไงอีกตัวนึงอะมากอดตัวนี้ดี
เออมีพนักงานเคลียร์
โอ้โ
กว่า
อยู่นี่
ห
โอ้
ว้าย
มาแล้วว้าย
ไปแล้วไปแล้ว
สวยแล้วขึ้นไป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 
เออ
ไอ้พนักงานตัวนั้น
ไปแล้ว
มันไม่ทำร้ายพวกเราเห็นไหมมันน่ารักนุ่มนิ่ม
จริงเหรอ
นุ่มนิ่มอะไรของไปแล้ว
แล้วตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้ล่ะ
นี่พวกแกคือคนดีใช่ไหม
ตัวนี้ล่ะ
มันบ้าคลั่งเหมือนพนักงาน IKEA เลยอะพวกมันกำลังวางแผนจะครองโลกอยู่แน่นอนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาผิดแปลกแตกต่างจากพนักงาน IKEA ธรรมดาที่สำคัญมันมีแสงเรดาร์คอยจับพวกเราอยู่ด้วย
อืม
ไหนไหนนายบอกว่าน่ารักน่ากอดไงนายก็ลองไปกอด
ไปกระชาก
เออ
สักทีนึงดิ
ไปลงไปก่อนไหมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่เอาพอเห็นมันตอนกลางคืนแล้วไม่น่ากอดเลย
เธอ
ดูหัวของมันแล้วดูแขนของมันมันหงิกๆงอๆไหนไหนไหน
แป้งดู มันโดดขึ้นมาแล้วแป้ง ดูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เฮ้อ
ว้ายว้าย
เอาแล้วคุณลงไปทำไมเมื่อกี้เล่นกับมันเหรอ
เฮ้ยโชคดีนะที่มันขังมันไว้อะดูดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันพละ
เออดูไง
เอาออกไหมเอาออกไหม
กำลังแรงกว่าพนักงาน IKEA อีกไม่เอาออกแล้วครับเอาไว้อย่างนี้แหละครับดีแล้วครับไหนๆเนี่ยเราก็สร้างบ้านมาถึง2ชั้นแล้ว
อืม
ฉันคิดว่าเพื่อตอบโจทย์ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเอาชีวิตรอดต่อได้เรามาลองทำกรงขังขนาดใหญ่แล้วล่อพนักงาน IKEA ที่เป็นสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยเอามาขังรวมกันเราจะได้
อ่า
โอ้
ปลอดภัยในทุกๆคืนดีมาก
โอ
เออ้
ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
ทำเตียงไม่เท่าไหร่ทำไมรู้ว่าทะลุหมอนนะเนี่ย
ไม่แล้วอ้าว
เอาไม่ทันได้นอนเลย
อ้าว
อ้าว
เช้าแล้ว
ไม่ได้นอนเลยเช้าแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้วไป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 ทำงานทำงาน
เอาล่ะทุกคนล้อมกรงกันเลย
มันไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ
ถึงดินายก็ต่อบันไดเขาสิฮึบจึ๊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 บ
อยากทำหน้าที่นี้
นี่ พี่เราไม่สร้างไฟให้เขาหน่อยเหรอเดี๋ยวเขาก็มองไม่เห็นหรอก
เออนั่นน่ะดิโอเคงั้นพวกนายทำกรงไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปหาไฟให้
แต่ว่าตัวมันอ่ะชอบมีไฟสีแดงใช่ปะเดี๋ยวเราเอาไฟ
ฮึบ
อ่า
อ่า
สีฟ้าไปให้มันมันจะได้คลั่งตาย
เอา
นี่ฉันใส่ไฟตามแบบรั้วขอบด้วยนะ
ทำไมหรือ
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะนายใส่ไฟอ่ะ
เราจะได้กักขังมันได้ ทำไมอ่ะ
ชอบใส่ไฟคนอื่นนิสัยไม่ดี
อุ้ย
อุ้ย
มุกแบบนี้ไม่น่าเล่นเลยเนาะ
หาอยู่หาอยู่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงฉันขอจักจี้ตัวเองโอ๊ยจีจีจังจีจังจีจัง ขำมากขำ
ไม่ต้องฝืนก็ได้นะทีหลัง
<laughs>
พี่ตัวมันจะหลุดออกมาแล้วดูดิพุงมันยื่นออกมา
ฮะ
เนี่ยดูดิมันเอาพุงยื่นออกมา
อุ้ย
เฮ้ย
พุงหรืออะไรเนี่ยยื่นออกมาได้ด้วย
โอ้โห มานี่เลยจิ้ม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 พุงจิ้มพุงจิ้มพุงไม่เป็นไรสงสัยมันจะอึดอัดไงที่มันอยู่ในกรงเล็กๆอ่ะเดี๋ยวเราต่อกรงใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็เปิดทางให้มันเดินเข้าไปในกรงใหญ่ดีกว่า
นี่
เฮ้ยตัวอะไรมันสูงๆอ่ะพี่ดู
ฮะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
น่ะตามมาตาม
ไหนวะ
ไหน
มา
ฉันว่านายคิดไปเองมากกว่ามั้งไม่มี
เออ
ของพนักงาน IKEA นี่
ตัวอะไรทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่พนักงานIKEAอีกคนนึง
ใช่ โธ่คิดว่าที่นี่มีสัตว์ประหลาดหรือไง
แล้ว คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
Jubjang <laughs> นายนี่อ่านนิทานเยอะเกินไปปะเนี่ย
นายคิดว่าไอ้ตัวพวกนี้ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอีกเหรอ
เออดำขนาดนี้
ใช่นี่มันเป็นพนักงาน
<laughs>
IKEA ใส่ชุดมาสคอตเฉยๆย่า
ทำมึนเลยนะ
ไปเร็วรีบสร้างก่อนที่จะดึกเดี๋ยวไอ้พวกพนักงานนั่นมันก็มารุมบ้านเราจนพังหมดหรอก เร็วๆๆๆๆๆอย่าอู้อย่าอู้เฮ้ย
เอา
เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดีอะเอาไงดี ตอนนี้
เร็วๆขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น
ไปแล้วไปแล้ว
กรงของเราใกล้จะเสร็จ
แล้ว
ด่วนๆด่วนๆด่วนๆฉันปิดก่อนนะ
แล้ว
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เอ้ย
พี่กิต
ไม่เป็นไร
พึ่ง
รอพี่กิตรอพี่กิต
เร็วๆๆเข้ามาเข้ามา
โอเคตอนนี้ฉันอยู่ในกรงขังนะทุกคน
โอเคปิด
โอเคแป้งโชคดี
โชคดีนะ
เราอยู่ในกรงขังตอนนี้ฉันพยายาม ทำกรงให้ได้เร็วที่สุด
เฮ้ย
อุ้ย
ก่อนที่
ผมหล่น
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด IKEA จะมา
เออเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เฮ้ย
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 พี่โม
เออ
พี่โมไปดูข้างบนบ้านเร็ว ทุกคนขึ้นไปจุดสูงๆเราจำเป็นจะต้องดูว่าเสียงนั่นคือเสียงอะไรเสียงเหมือนเสียงร่ำร้องของเอเลี่ยนเลยอะ
เสียงมันก็ซิล่าเลย
เออ
เฮ้ย
เพื่อนไปหาไหม
ทุกคนฉันว่าเสียงมันใกล้เข้ามาแล้วจริงๆด้วยอะไปตอน
เฮ้ยนะ
ตอนนี้เลยเหรอ
นี้แหละโอ้โหไม่ไปตอนนี้จะไปตอนไหนล่ะชีวิตคนมันเป็นชีวิตที่มีค่านะเฟ้ย
โอเคเราถือ
แน่ใจว่านั่นเสียงคน
หลอดไฟไปแล้วไป
เสียงคนอยู่แล้วนอกจากพนักงานอีเกียแล้วไม่มีใครนอกจากเราแล้วล่ะ
เพื่อนมาโดดเลย
ไปเถอะไปเถอะ มา
โดดเสียเลือดนะ
เราจะเริ่มเดินทางไปหาเสียงปริศนากันนะคะฮัลโหล
ไปด้วยรอด้วย
มีใครอยู่ไหม ฉันขอกล่องยาก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อเจอพนักงานอีเกียเข้าโหมีสิทธิ์ตายแน่ นี่ มีใครอยู่บ้างพวกเราได้ยินเสียง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
นะอะไรหรอ
อุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เข้าไปในบ้านเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหนีเข้าบ้านเร็วเฮ้ย
ว้ายตัวอะไรอะ อ้า
ประหลาดแล้วนะ
พี่สัตว์ประหลาด
ย ว้า
อะไรวะเนี่ย
ย แล้ววิ่งวิ่งเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้
มันคือลูกบอลดิสโก้เหรอ
เข้าไปใน
ว้ายมันมาพี่มันจะกินแจงว้ายว้าย
โอ๊ย
ตอน
มันน่ากลัว
ขึ้นแล้ว
นี้บ้านของเราโดนถล่มแล้ว
หายเลย
ขึ้นแล้ว
ว้ายมันขึ้นบ้านมาด้วย
เข้าไปในบ้านเราได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เข้าไปในกรงขังเข้าไปในกรงขัง
อุ้ย
ด่วนเลย
อุ้ยผมกระเด็น มันตีผมกระเด็นเลย
โอ้โห
เพื่อนบอกกันนะอยู่ใต้ถุนบ้านปลอดภัยกว่า
โอ้โห
ฉันเข้าไปในกรงขังฉันเข้าไปในกรงขัง
เราอยู่ด้วยเราอยู่ด้วยเพื่อนเราอยู่ใต้
พี่กิตในนี้โอเคในนี้โอเคโอ้โหตัวนี้ทำแผ่นดินสะเทือนเลยมัน
เดี๋ยวนี้โอเคกว่า
หายละ
คือตัวอะไรเนี่ยอาจจะเป็นบอสของพนักงานอีเกียพวกนี้ก็ได้
ทุกคน มันตีผมกระเด็นมาเป็น100
เฮ้ย ทุกคน
เมตรเลยอ่ะ
โอ้โ
เหมือน
300
ห
กันเราตีเหมือนกันน่ะ
เมตรอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
มันตีผมกระเด็นขึ้นไปบนชั้น3 แล้วมันโดดผ่านผมไม่ได้ว่ะ
โอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีมือมีเท้าโอ้ยมีหลายๆอย่างที่เราไม่มี
พี่โม
มันมีตัวกลมๆโอ้ย
พี่โม
โอ้ my god
มันโดดเข้าบ้านเรามันโดด
ว้ายบ้านพังหมดเลย
ไปแล้ว
มันพังบ้านเรา
แง
สวยแล้วไม่น่าเลยพี่กิตไม่น่าบอกให้พวกเราไปดูเลยอะ
จับหรือเปล่า
ก็นายอยากดูไม่ใช่เหรอ
เออนายอยากดูไม่ใช่เหรอ
ฉันโดนพักกระเด็นมาเฮ้ยมันจะกินฉันมันจะกินฉัน
โอ้โห ตาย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 
รอเช้ารอเช้าทุกคนดูแลตัวเองก่อนนะ
โอ้ย ตอนนี้เราอยู่รอบๆบ้าน เรากำลังมองดูสถานการณ์อยู่ฉันไม่เห็นไอ้ตัวใหญ่นั่นอยู่ในบ้านเราเลยฉันว่า
โอ้
อุ้ย
เราปลอดภัยแล้ว
โหเกือบตาย
ไปกลับบ้าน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 หูแล้วของเต็มเลยอะเอาหงอาหารยาเยอะเราโดนทำลายหมดเลย
โอ้ ย เฮ้ย โอ้ยแล้วทำไมดูโต๊ะนี่โอ้โหบ้าน ที่แสนสุขของเราโดนผลักไว้ปีศาจดิสโก้มือปากเท้าเปื่อยนั่น
โอ้โห
แล้วตัวนั้นมันหายไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย
เออมันหายไปไหนยังได้ยินเสียงสู้ๆซ่าๆเลยนะ
มันยังอยู่ครับมันยังอยู่
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
มีใครเห็นตัวมันบ้างฉันอยากเห็นมันตอนกลางวัน
ผมเห็น ผมเห็นผมเห็น
ไหนอะ
ผมเดินอยู่กับมันเลยเนี่ย
ว้ายตรงไหนตรงไหน
เอาคุยกับมันเหรอเป็นเพื่อนมันเหรอ
นำทางพวกเราไปที ฉันจะไปสั่งสอนมัน
คุณมัน อยู่จากบ้านประมาณ 400 เมตรอ่ะ
ฉันเชื่อว่า ตอนเช้าเนี่ยมันน่าจะไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไรสักเท่าไหร่ เราจะเอาโซฟาไปกระแทกหน้ามัน
พี่แต่บ้านพังหมดเลยอะ
เป็นยี
ใครอยู่แถวบ้านบ้าง
บ้านกระจาย
ใครอยู่แถวบ้านบ้าง
ฉันอยู่แถวบ้านทุกคนอยู่แถวบ้านหมดเลย
เพื่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่
มานี่มานี่ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอเคโอเคให้พี่โม่นำทางเราไป
มันเดินกลับรัง
ฉันเชื่อว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันต้องสงบแล้วแน่ๆนี่ไงนี่ไง
เดินกลับรัง
โอ้โห
โห
ดูอะไรวะเนี่ย
ตัวมันนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆดูหน้าตาของมันดิ มีแขนเหมือนมนุษย์ ตรงขาตรงขาของมันยาวเหยียดยิ่งกว่าตั๊กแตนแถมตัวเชื่อมข้อต่อของมันได้เป็นกลมๆมีไฟดิสโก้รอบๆตัวฉันคิดว่าไอ้แสงพวกนี้มันต้องเป็นแสงเลเซอร์แน่นอน
เฮ้ยเพื่อน ดูนี่ มันตบเสาแตกเลย
เฮ้ย
หู
โอ้
เสาที่ว่าแข็งแรงยังแพ้มัน
พลังของมันนี่รุนแรงรุนแรงกว่าพนักงานอีเกียเป็นล้านเท่าเลยนะทุกคนเฮ้ยอะไร Jubjang
มันหันมามอง
มันหันมามองแล้วมันดังตึงตกใจอะ
บ้านของพวกแกโดนฉันพังหมดแล้วทางเดียวที่พวกแกจะรอดได้ก็คือตายไปซะ
แล้วมันรอดยังไงเพื่อน
ตายไปด้วยกันปะล่ะ
เออแล้วมันรอดยังไงอะตายเนี่ย
น่าจะรอดตรงสวรรค์ละมั้งนี่ดูพนักงานอีเกียอยู่รอบๆมันด้วยนี่มันเป็นลูกกระจอกของไอ้เจ้าตัวนี้เหรอเนี่ยพวกเราฉันว่าเรากลับไปอยู่บ้านเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
พี่เล่นกิจกรรมกันปะลอดใต้ท้องปีศาจเนี่ย เอาเลิกเอาชัยเอาบุญเออเนี่ย
เผื่อได้โชคเหรอ เขาเลิกกันใช้เออได้ใช่ได้ฉันได้
เดี๋ยวระหว่างรอดไปรอดมา
ไป
อะรอด
ไฟดับ <laughs>
โอ้โฮฉันดูใต้ท้องมาแล้วฉันรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเหมือนไม่มีไส้ไม่มีพุงเลยอะ
ไปหา ไปหาแป้งมาทามันได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮ ตกใจ
เห็นเป็นคางคกเหรอ
ฉันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันโหดเกินกว่าที่พวกเราจะต้านทานได้สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะสร้างกรงโดยใช้ฉากของอันนี้ไปทุกคน
ไปครับ
ช่วยกันหาอาหารบ้านของเราพังแล้วเราต้องหาที่อยู่อาศัยที่ใหม่ Let's go
ไปด้วย
อาหารตรงนั้นน่ะกระจัดกระจายเลย
เก็บของเก็บของเก็บของ เฮ้ยใกล้จะมืดแล้วรีบออกจากที่นี่เร็วเร็วๆๆๆๆ